Oh baby Oh baby โฟร์แองจี้รวมพลังสุขสน ปุ้ยก็เป็นคนประหยัดดูแลน้องทุกๆวัน ไก่จังดูดีกุลสตรีปานนั้นก็ประจำผิดตรงไหน เจียงโตใจดีนี่นานี่เองอุ๊ยเพลงอะไรมันจริงๆต้องแดนให้เป็นไฟ กาละแม่ดำแต่จิตใจงามใช่ไหมไม่กลัวใครขัดใจเดือดร้อน Oh baby แองจี้แองจี้จัดจัดดาแองจี้แองจี้สุดเวียงกันใคร แองจี้แองจี้มาระไว้เศร้ากันกวนแสนสนอารมณ์ดี แองจี้แองจี้จัดจัดดาแองจี้แองจี้สุดเวียงกันใครแองจี้แองจี้มาระไว้เศร้ากันกวนแสนสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนแสนสนอารมณ์ดี
วันนี้เสนอตอน ครูใหญ่อยู่ไหน
เช้าวันใหม่อันแสนสดใสก็ได้มาเยือนโรงเรียนประถมแองเจิลอีกแล้วค่ะ เอ๊ะ จะได้เวลาเข้าเรียนแล้วนี่นา หวังว่าจะไม่มีใครมาสายนะ
สายอีกแล้วสายอีกแล้ว ถ้าวันนี้สายอีกต้องโดนแน่ๆเลยกระแม่ speed up เต็มกำลัง
ตึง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  ใครที่กำลังวิ่งมาน่ะไม่ทันแล้วนะคะ ตึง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 
เอ้ยไม่ทันน่ะขอโทษค่ะครูใหญ่ เอ๊ะ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา ถึงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันก็รอดแล้ว
โอ้ยกล่องอะไรใหญ่จังเลยอ่ะดูดิ
ใครว่ากล่องล่ะนั่นมันลำโพงยักษ์ต่างหากเล่า
ลำโพงยักษ์เหรอหรือว่าจะมีใครมาเปิดคอนเสิร์ตที่โรงเรียนเราอ่ะ
หาคอนเสิร์ตเหรอ ทุกคนโรงเรียนเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่จะโอ้ย หมาที่ไหนนั่นเนี่ยโอ้ยโอ้ย
โอ้อิสเบลล่าลูกแม่ ฉันรู้นะจ๊ะว่าเจ้าเหงาแค่ไหน แต่เจ้าก็ไม่น่าลอยตัวละมางับขาคนจนๆเหม็นสาบแบบนี้นะจ๊ะมาม่ามาม่าโอ้ น่ารักจริงๆ
ยายเพริสนี่เธอเอาหมามาโรงเรียนได้ยังไงกันเนี่ยมันผิดกฎของโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
เชอะก็ไม่เห็นมีใครมาห้ามฉันสักหน่อยนี่
ฮะหมายความว่ายังไงเนี่ย
สนุกจังเลย
โอ้โหมันชะมัดเลย
ระบายระบายเข้าไป สนุกสุด
นี่ครูใหญ่ไม่อยู่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วจ้ายังไม่มีใครเห็นเลยตั้งแต่เช้า
หรือว่าจะไปธุระด่วนที่อื่น
ถ้าจะไปธุระก็น่าจะมีประกาศบอกสิแต่เนี่ยอยู่ๆก็หายไปเฉยๆ
ไม่น่าล่ะฉันถึงรอดเรดโซนมาได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะวันนี้ก็สวรรค์เลยนะสิวู้ฮู้เย้ฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่เย้สไตร์ ยูฮูสนุกสุดขั้นเล่นมันไม่รู้จบ ยอดยอดยอด
แดนกระจาย
อิสเบลล่าจ๋าเรียบร้อยหน่อยสิจ้า please
ช่วยครูด้วยใครก็ได้ให้ ตามมาแล้ว
ถ้าทางวันนี้จะไม่ได้เรียนกันซะแล้วล่ะ
โธ่ไก่จังอุตส่าห์อ่านหนังสือเตรียมตัวมา
โอ้โหหมื่นฮะจริงสิคอนเสิร์ตลืมไปซะสนิทเลย ตกลงวันนี้จะมีใครมาเปิดคอนเสิร์ตกันเหรอพวกเธอรู้กันหรือเปล่าฮะ
นั่นสิใครจะมาเล่นคอน
เสิร์ตอย่างนั้นเหรอ
ต้องเป็นวงลิงกินผักอย่างแน่นอน
โอ้วงร็อกสุดแนวแห่งศตวรรษว้าวความมันกำลังจะบังเกิด
วงลิงกินผักจะมาเปิดคอนเสิร์ตที่นี่จริงๆเหรอ
ใช่แล้ววงลิงกินผักตัวเป็นๆเลยนะจะบอกให้
โอ้ยลิงกินผักก็อยากดูมาตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่วงเนี้ยสุดยอดรับรองต้องมันแน่ๆ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวงลิงกินผักจะมาเล่นที่โรงเรียนของเรา
ชี้ใครว่าล่ะคนที่จะมาเปิดคอนเสิร์ตวันนี้จะต้องเป็นบาร์บี้สเปียร์ต่างหากเลยยะ
บาร์บี้สเปียร์บาร์บี้สเปียร์
เดี๋ยวฉันจะเชิญพี่บาร์บี้สเปียร์มาเปิดคอนเสิร์ตที่นี่ให้ได้คอยดู
จริงเหรอ พวกเราต้องขอลายเซ็นให้ได้
บาร์บี้สเปียร์บาร์บี้สเปียร์
ลิงกินผักลิงกินผัก ลิงกินผักลิงกินผักลิงกินผัก
นี่ค่อยๆแปะนะยะทุกคนจะได้รู้ว่าบาร์บี้สเปียร์ของเดียนน่ะสวยรสเชิดหญิงขนาดไหนนะยะ
ลิงกินผักลิงกินผักแถมหน่อยแถมหน่อย
โอ๊ยตายแล้ว อะไรนะพวกปารีสกับพวกเอ็กซ์โปกำลังจะปะทะกันอย่างนั้นเหรอ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปได้
เอ้าก็พวกนั้นน่ะเอาแต่เถียงกันว่าใครจะมาเปิดคอนเสิร์ตที่โรงเรียนวันนี้นะสิ
คอนเสิร์ตงั้นเหรอฉันเพิ่งได้ข่าวมาว่าวงเปิงมังสดิ้งอะกำลังจัด campus tour อยู่ตอนนี้งั้นคนที่มาวันนี้ก็ต้องเป็นวงเปิงมังสดิ้งแน่เลย
ฮะจริงเหรอวงเนี้ยแสดงคอนเสิร์ตสนุกและมันมากเลยนะเนี่ย
เรารีบไปบอกพวกนั้นกันเถอะจะได้เลิกทะเลาะกันสักที
ฉันกลัวว่าเรื่องมันจะยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่นะสิ ทำยังไงดีล่ะจ๊ะนิน่าพวกเรารีบไปตามหาตัวครูใหญ่กันเถอะ
บาร์บี้สเปียร์บาร์บี้สเปียร์ลิงผักลิงผักบาร์บี้สเปียร์บาร์บี้สเปียร์บาร์บี้คอนเสิร์ตวันนี้ต้องเป็นของบาร์บี้สเปียร์ต้องเป็นวงลิงกินผักต่างหากเล่าบาร์บี้สเปียร์ลิงกินผักบาร์บี้สเปียร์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 ผักพวกเราอย่ายอมบาร์บี้สเปียร์บาร์บี้สเปียร์บาร์
บี้สเปียร์บาร์บี้สเปียร์บาร์บี้
เรานึกแล้วว่าพวกเราจะยอมเอาเลยครับพี่น้องลิงกินผักลิงกินผักลิงกินผักเปียบาร์บี้ผักเปียบาร์บี้
พวกเด็กๆจ้ะอย่าทะเลาะกันใหญ่เลยนะจ๊ะสมานฉันท์กันไว้ดีกว่า
ใช่แล้วครับแค่ความเห็นขัดแย้งกันนิดหน่อยค่อยๆคุยกันก็ได้นะเย้ย
ทำแบบนี้มันผิดกฎของโรงเรียนนะจ๊ะหยุดเถอะ
ไม่ได้ผลหรอกครับถ้าไม่มีบทลงโทษมาจากครูใหญ่พวกเด็กๆคงไม่ยอมสงบแน่
ๆงั้นเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะครูใหญ่หายไปไหนก็ไม่รู้
ช่วยไม่ได้ งั้นเดี๋ยวผมออกไปตามหาครูใหญ่เองฝากทางนี้ด้วยนะครับครูติ๋ม
ค่ะ
ทุกคน คนที่จะมาวันนี้ก็คือวงเบิงมังสดิ้งต่างหากละจ๊ะ
อี วงบ้านๆเฉยๆอย่างนั้นน่ะเหมาะกับป้าคนเดียวเท่านั้นเลยยะ
หาเพลงพื้นบ้านมันไม่ดีตรงไหนกันยะ
ใช่เราขอเชียร์วงป้องมังสดิ้งป้องมังสดิ้ง
ป้องมังสดิ้ง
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 เอ๋รอยรองเท้าของครูใหญ่ ฮะ แล้วทำไมมาสุดที่หลังลำโพงล่ะ แล้วนี่มันรอยเท้าอะไรอีกล่ะเนี่ย ฮะหรือว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นตอนแรกครูใหญ่เดินมาจากทางนี้ แล้วก็ ไม่ได้การละ ต้องรีบไปช่วยครูใหญ่ซะแล้ว Battle Suit On แปลงร่างเป็น กัปตันเจ ชวบ
ใจะเย็นๆสิจ๊ะอย่าทะเลาะกันเลยนะหยุดเถอะจ้าหยุดเถอะโอ๊ยเป็นลม พวกเธอทำครูติ๋มเจ็บตัวแล้วเห็นไหม
ครูใหญ่เขาหายไปไหนของเขากันนะ
เปิงมังสดิ้งเปิงมังสดิ้ง
บาร์บี้สเปียร์ยอมไม่ได้แล้ว
กินผักลุย
น้อยปังมังสดิ้ง ครูใหญ่คะครูใหญ่ไปอยู่ที่ไหนคะรีบกลับมาทีเถอะค่ะ
เอ๊ะเสียงดังอะไรกันนักหนาฮะ
ครูใหญ่
นี่มันเวลาเรียนไม่ใช่เหรอทำไมถึงไม่ไปเข้าห้องเรียนกัน
ครูใหญ่หายไปไหนมาทั้งวันคะ
บังเอิญเกิดเรื่องนิดหน่อยนะคือว่าเมื่อเช้าฉันลองไปตรวจลำโพงที่เพิ่งส่งมาถึงอ่ะ
เอาแวบเอาแวบไม่ใช่แวบต้องตรวจซะหน่อยละจืด ฉันก็เลย ติดอยู่ในนั้นออกมาไม่ได้
ที่แท้เรื่องก็เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ว่าครูใหญ่คะลำโพงนี่คือลำโพงของบาร์บี้สเปียร์ใช่ไหมคะ
ไม่ว่าต้องวงลิงกินผักสิ
วงเปิงมาสดิ้งต่างหากล่ะ
บาร์บี้สเปียร์
วงลิงกินผักเปิงมาสดิ้ง
บาร์บี้สเปียร์
โอ้ยคอนเสิร์ตอะไรกันฉันสั่งลำโพงยักษ์นี่มาไว้ใช้ประกาศกิจกรรมต่างๆแล้วก็ประกาศลงโทษคนทำผิดต่างหากเล่า ว่าแต่ว่า ทำไมโรงเรียนถึงได้สกปรกเละเทะแบบนี้เนี่ยใครเป็นคนทำกันฮะ
รีบหนีกันเถอะ
เอ้ยจะไม่ดีแล้วอะโกย
พวกเด็กไร้ระเบียบคิดแล้วว่าจะหนีพ้น ลงโทษ
และแล้วครูใหญ่ผู้เคร่งครัดก็ได้นำพาความสงบสุขกลับคืนสู่โรงเรียนประถมแองเจิลอีกครั้งหนึ่งน้องๆเห็นแล้วนะคะว่ากฎระเบียบน่ะสำคัญกับคนหมู่มากแค่ไหนช่วยกันปฏิบัติตามกฎกันดีกว่าแล้วก็อย่าลืมติดตามโฟร์แองจี้สี่สาวแสนซนได้ใหม่ในตอนต่อไปด้วยล่ะบายบาย
อยู่ไหนนะ ไปอยู่ไหนกันเนี่ย ว่าแต่ว่าฉันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
แองจี้แองจี้จ้าจ้าดา แองจี้แองจี้สุดเวียงกันใคร แองจี้แองจี้มามาระไว้สาวกวนสันสนอารมณ์ดี